ขนกันมาเป็นกองทัพ
<laughs> กำลังสิไปต้นต่อไปเนาะพี่น้อง ออกจากต้นนี้แล้ว <laughs> โอ้ เตรียมไม้พร้อมเลยครับ นั่น นั่น โอ้ย โอ้ ว่ามันก็บักขามป้อม โอ้ย ไปเศร้าเฮ็ดหยังนั่น อ่ะ พากันไปอันสั่นแมงจีนูนเด้พี่น้องมื้อนี้
เดี๋ยวมาสะกอนนี่มันก็นั่นนี่
ไปก็ลงมา
นี่เลย เออ แม่ ยินมึง
เหยียบตายไปเลย
ที่ใส่
โอ้ย
มันสิลงใต้เนาะ
นี่คุมาแม่
นี่คุนี่
กูอยู่ข้างบน
คนเสียปีแตกซะนั้น
ต้องต้อมเขาสิ เอาเลย เดี๋ยวมันสิ
ไปเด้อ ข้างในข้างเด้อ นั่นแหละ เอาสะก่อนต้มเขา
ข้านไปแล้ว
โอ้ พี่เจ้าเหี่ยว
จักมันยังได้
ใส่เลย ไปใส่แล้วบัดนี้ บอกแล้วถือถังผ้ามานำ
คือเรียกจะมากินข้าว
อยู่นี่ โอ้ย
ขาคุยเต็มเลยนะ อันนี้
กำกำ
ไฟเราบ่เอามาเลยเว้ย
ไฟเว้ย
มันเป็นฝูงแล้วอยู่เต็มตัว
เราบ่เห็นเว้ย
บ่ มันเต็มตัว ปกติบ่ได้เลยตอนนี้
2 โลผมอยู่ผานี่
เขาเจ้าขายโลจักบาท ถ้าพ่อเขาเจ้าขายอันนั้นเนาะ เขาเจ้าไปเอาอันนั้นเนาะ
ในรถติงก็บ่ได้ เออ มันเต็มโต ข่อยก็ติงบ่ได้เลยนี่ ก็ต้องนั่งอยู่ท่านี้ เข้าโตกับเขาก็
แสดงว่าสาด
เนี่ยอยู่นำโตเนาะเนี่ย เต็มเนี่ย
แล้วพอเขาเจ้าว่าเอาสาดมาเนาะ มันเอาง่ายกว่ากันเด้นี่ ตัวนี้มันติด
มันไหล
แบบหลาย
มันเกาะ อ้าว
ของเสือ
มันม่วนตัว
ออกก็บ่ได้
โอ้พี่
คันคัน ใช้อะไรอีกอยู่บ่โยมอีกอยู่บ่
น้ำเผา
โอ้ยวิ่งเลย
ลงมาสดันอยู่ หลัง
โอ้เต็มตัว ติงได้ยังเบิดนะ โอ้มันเข้าไปแล้ว ออกไป
โอ้ยไม่เป่ง
เออก็มาขอได้
มันจะเอาโคมมาแบบยังไงไว้เนาะตั้งไว้โหลดซ่องลง
สปอตไลท์
เออสปอตไลท์โหลด งั้นตัวมันจะบ่ได้
นั่นเราก็จะลุกถึงพ้นเต็มตัว
สปอตไลท์อย่างเดียวแล้ว เดียวแจ้ง
ถ้าเฮาหูเฮาสิได้เอาไฟเฮามานำไงเฮาบ่รู้
นี่สองตัว
ส่วนบ้านน่ะก็บ่หลายอยู่ว่าซั่นเนาะ
โอ้มา
เอาบ่ได้ ต้นนั้นได้มีบ่คะ มีบ่จ้ะ บ่
ดิน
ก็
นู่นนั่นเป็นสองตัว
อย่าหือซื่อๆติด
ขึ้นสั้น
โอ้ยมันยังกับโตข่อยว่าเต็มหัวอยู่ดิ
เห็นมันลงมาอยู่บ่เห็นตัว
ฝุ่นต้องฝุ่นแต่กันนั่นฉะนั้นได้ฝุ่นลงฝุ่นฝุ่นเลย ฝุ่น
หลังน่ะ
เรื่อยไปฝุ่น เรื่อยไปฝุ่น
กินได้ว่ามันเต็มอยู่เต็มตัวอยู่ กินมันได้ มันไฟอะ ได้เป็นบางตัว
เข้าลมจุบเสีย
เข้ามาเดี๋ยวมันกินนี่แหละ
นี่จำคำไงเลยพี่
เอามาจะได้ไฟกัน อุ้ยกันตีนตื่น
ไข่หนาวก็ได้เก็บเลยทั้งที่จะต่อเพื่อนเลย
บ่เห็นเลยเนาะ
ท่านบ่ท่านหมุนกับใจเพื่อน
อยู่ขา
ตอนย้อนบ่ทัน
ลงมัน
มันหมดครับพี่
ได้แนมเบิ่งอยู่ทั้งที่เปลี่ยนที่ที่ทั้งที่
นี่เตอร์อีหยังนี่เตอร์ มันมีไฟน่ะบ่แม่น จริงดี จริงได้
ไปมาเดียวกับปอนี่ว่าดิ
เนาะ
เห็นโตมันลงเว้ย
ไฟนะเขาเห็นนี่
ตอนสอนลงก็ไปตอนสอนเนาะ ว่ามันสิเก็บบ่เบิดจังซี่หรอ
งานทั้งฝุ่นทั้งสั้นได้น่ะ
โอ้มันเสืออีกเฉย
มันนี่เลย
ไฟไฟยังมีสั้นมาพี่ได้จ้ะลงเนาะ นี่แค่ยังมีไฟไปเคาะ
ที่มาอยู่เลย
มาพี่แล้วมันลมมาพี่
มาพี่ลาไฟอยู่พี่แสงไฟอยู่
บินมาหาไฟ
โอ้ คันแทนาเพิ่นกะสูงบ่ลง
เฮ้ย ระวังมันสิแอวหัก
ตกลงนี่ไปส่งโรงพยาบาลพุ้นแล้วนี่
สูงกระโดดเนาะ อย่าไป บ่ต้องไปดอก มันสูง
พูดมาแล้ว เอามา มา
อุ้ย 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 เฮ็ดจังได๋
อย่าบุยทีละเก็บทีละมึงก็ได้ กว้างๆ นึงเป็นมุมเอา
นั่นแหละ
เนี่ย ไปทางไหน
ทางนี้คือทางจังซี่
ซื้อไปที่ย้ำอีก มาลงปลา
ผู้ใดถ่าหุบ ถ่าหุบ
เออ
เอา อุ้ย
โอ้ ตกข้างหลังบ่แล้ว
คุณน่ะเต็มหลังเขาอยู่
ตกพื้นเต็มไปแล้ว
เอามาให้
โอ้ย หอดไม้
เฮ็ดเป็น
หอดไม้
แหลมๆ เลยนะ
จังเก็บเอา จังเก็บเอา
มาคู่มา เอาคู่สองคู่นะ
เดี๋ยวๆ เอา ถือนะ
เอาไปเอาคู่มาอีก
ไปเอาคู่มาอีก
โอ้ย เต็มหัว ลงลุ่มพี่
เออ ละ บังไว้ซะก่อน
ข้างล่างหลายกว่าอีก
บังไว้ซะก่อน เดี๋ยวให้มันบินขึ้น
บู น้ำใส่น้อยครับ
น้ำใส่
เอาน้ำมา
น้ำใส่มา
มันคือม่วนแท้ แต่ว่าบ่ได้ทันได้พระโต
หัวคน
โอ้ย ทางล่างหลาย
เอาหุบเอาอันนั้น
เก็บเอา เก็บเอา ข้างล่าง
ข้างล่างด้วย
ถ่ายรูปเก็บซอยกัน ถ่ายจะรูปได้
ถ่ายรูปครับ พูดออก
บ่เห็น ใจคือบ่มี ตอนนี้ล่ะแกให้เบิดแล้วบ่ ถ้าบ่มีไฟ ถ้าบ่ได้มีหมอ
เป็นไฟรถ ไฟข้างนอก
ใส่รถไปข้างล่าง
โอ้ย อย่าเอาหัวเขาเด้อ มันไม่อยากเอาออก
น้ำใส่หน่อยพุ่น
ขาดขาดเนาะ
ใส่ในที่ตัวไหนน้ำหลาย มันเทใส่ในที่ตัวนี้
กินสดบ่ เปิดพิสดารกินสด
ผู้น้ำก็บ่มี มันบินออกสนั่น
เออ
ไปกันถ่ายวิดีโอ ไม่คือบ่ออก นี่แหละ
เอามา เอาปางมาตุ่มพี่
ตอนตรงนี้
นั่น ตัวนี้นั่น
หลาย ตีเอาดี
ดีดีดี นี่ไง
ซุ่มทั้งล่างไม่เอาด้วย เห็นแห่ทั้งนั้น
สาว
โอ้ย บ่เห็นหอดว่าเป็นโต เอาลงต่ำๆ บ่
เออ เอาเฮ็ดให้มันเห็นเลยเว้ย
นี่ไง นี่เลย
เออ ไอ้เท่
เออ ใส่กันแบ่งใส่คุสามคุ อยู่เมื่อโหลดยังไง
ถ่ายเลย ถ่ายเลย โอ้
ผม
ข้าไปทายอันนั้นอยู่บนนอกว่ะ 4 ทุ่ม 4 ทุ่มกันมา